สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็จะมาต่อจากเมื่อวานนะครับ ก็คือมัน พูดง่ายๆมันไม่จบครับไม่จบนะครับสำหรับตัว iRig ตัวนี้นะครับผมเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งได้มาก็เลยยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็รีวิวไปเลยนะครับรีวิวไปเลยก็บางส่วน ทีเนี้ยวันนี้เมื่อคืนนี่นะครับเมื่อคืนก็ลองมันทุกรูปแบบแล้วครับ คือแอปที่จะใช้นะครับหลักๆเลยนะครับของเครื่อง Android นะครับผมระบบ Android นะครับ ถ้ารุ่นไหนที่โหลดแอปนี้ไม่ได้แสดงว่าเครื่องไม่รองรับนะครับเวลาค้นใน Google Play จะไม่เจอนะครับผมเอาเครื่องแท็บเล็ตรุ่นเก่าไปค้นก็ไม่เจอแต่ในมือถือจะเจอ อันดับแรกก็ค้นตัว Tonebridge ก่อนนะครับผม Tonebridge รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้นะครับผมก็ติดตั้งไว้ก่อนนะครับอันนี้คือจะเป็นแอปเกี่ยวกับเอฟเฟกนะครับมีเอฟเฟกแบบหลายรุ่นหลายเสียงมากเลยนะครับคือผมยังเล่นไม่หมดหรอกมันมีทุกเสียงแล้วก็ปรับ volume ปรับอะไรได้นะครับปรับได้ทุกอย่างเสียงแตกเยอะแตกน้อยอะไรทุกอย่างนะครับคือเพิ่มลดได้หมดทีนี้ ตอนแรกผมบอกว่าอัดเสียงไม่ได้จริงๆมันอัดได้นะครับอัดได้แต่ไม่ได้อัดในแอปของเขานะครับผมแอปตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกไปเลยเพราะงั้นเถอะแอปตัวนี้นะครับเดี๋ยวเปิดเข้าไปก่อน ตัวนี้ครับเวลาเปิดเข้าไปจะเป็นแบบนี้นะครับผม เนี่ยครับ เมื่อวานก็กลับไปดูคลิปเมื่อวานได้นะครับผมตอนที่1นะครับเพิ่มชื่อตอนเข้าไปแล้วนะครับเป็นตอนที่1เพราะว่ามันไม่จบนะครับไม่จบ คือติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ให้ดูหลายรูปแบบนี้ครับก็คือเข้าไปเลือกแล้วเราก็มาเสียบเข้าตัว iRig เข้าไปเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะลองให้ดูที่บอกว่าโอเคใช้กับหูฟังได้ยินฟังคนเดียวได้ยินโอเคนะครับทีนี้ก็มารู้เพิ่มอีกนะครับว่าก็ได้ความรู้มาเพิ่มอีกว่ามันต่อกับแอมนอกได้ด้วยนะครับก็คือ ถ้าเป็นแอมรุ่นอย่างเงี้ยนะครับแอมรุ่นพวกนี้ก็มันจะมีสาย AUX นะครับเนาะสายเล็กๆแบบนี้นะครับ สาย AUX จะเป็นแบบนี้นะครับผมคล้ายๆสายหูฟังนั่นแหละครับแต่ว่ามันจะเป็น2ฝั่งแบบนี้นะครับเป็นแจ็ค TRS นะครับก็คือมี2ขีดถ้า TRRS จะมี3ขีดอันนี้คือเป็น2ขีดนะครับผม ข้างหนึ่งก็ต่อเข้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลยนะครับผม ต่อเข้าตรงหูฟังนะครับผมเนี่ยฮะตรงหูฟังเสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปต่อเข้าแอมได้เลยครับผมส่วนฝั่งนี้ ต่อเข้าโทรศัพท์ครับ ซึ่งผมจะใช้พอดี ยืมของเพื่อนมานะครับของตัวเองใช้อัดนะครับก็ต่อเข้า ตรงช่องไมค์เลยนะครับผม อีกข้างหนึ่งฝั่งนี้ก็ต่อเข้า AUX ครับแล้วก็เปิดเป็นโหมดไลน์นะครับผม โหมด AUX นั่นแหละครับ ต่อเข้า AUX เปิดเป็นโหมดไลน์ นี่นะครับ แล้วแจ็คอีกข้างหนึ่ง ก็อยู่ไหนล่ะ นี่ครับถอดมาจากแอม ก็มาเข้า ฝั่งนี้แทนมาเข้าตัวนี้นะครับผ่านมือถือนะครับผม เสียบเลย นี่นะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองดูเข้าหรือเปล่า เครื่องนี้เพิ่งติดตั้งนะครับผมไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ แต่คิดว่าได้ นี่นะครับนี่คือตัวอย่างเสียงของตัวนี้นะครับผม เป็นตัวอย่าง เห็นไหมครับผม แบบนี้นะครับ มันจะมีเพิ่มลดเสียงของเอฟเฟกต์นะครับตรงนี้ เพิ่มลดเสียงเอฟเฟกต์คือถ้าเราใส่หูฟังมันจะหอนนะครับหอนเมื่อคืนผมลองตกใจครับ เสียงดังมากนะครับใส่หูฟังนี่ก็คือ volume นะครับผม volume ข้างล่างแล้วก็ข้างบนก็เพิ่มลดเสียงเอฟเฟกต์ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดเอฟเฟกต์ครับเนี่ยถ้าเราปิดก็ไฟก็จะหายไปนะครับเนี่ยครับ เนี่ยจะมีเสียง clean เสียงโซโล่แล้วก็เลือกดูนะครับฟังดูก่อนว่าพอไหมไปศึกษาดูนะครับไม่งั้นมันจะยาวนะครับผมเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างเปิดเอฟเฟกต์นะครับ เอาอันนี้ลองตัวอื่นครับมันมีหลายตัวครับผม มีหลายตัว ลองตัวอื่น ลองตัวนี้ เสียงล็อก ก็คือสรุปนะคือใช้ได้นะครับต่อแอมนอกได้แต่ว่า เสียงมันยังไงไม่รู้ มันกีตาร์เกินไปนะครับเดี๋ยวผมลองหาเสียงที่มัน ยังหาพวก delay อะไรไม่เจอนะครับผม อยากหาที่มันเสียงแบบออกสำเนียงพิณหน่อย เจอแล้วครับเสียงนี้นะครับผม เป็นตัวนี้นะครับผมตัวนี้ เอาใหม่นะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์นิดนึง ลด volume นิดนึง ประมาณนี้ เอฟเฟกต์ก้อนจากมือถือครับผมสรุปใช้ได้นะครับใช้ได้ก็ไปปรับแต่งดูก็ถือว่าใช้ได้นะครับคือดีเลยแหละครับดีเลยประหยัดด้วยนะครับเนาะ อันนี้คือต่อสายไลน์นะครับถ้าเรามีแอมที่เป็นแจ็คใหญ่แล้วก็หาแจ็คแปลกนะครับผมทีนี้ จะผ่านบลูทูธนะครับผมผ่านบลูทูธผมลองแล้วเสียง delay มันเยอะครับเล่นไม่รู้เรื่องครับผมอ่ะ เดี๋ยวถอดแจ็คนี้ออกนะครับทีนี้ ถอด AUX ออกนะครับทีนี้จะต่อผ่านบลูทูธนะครับผม เชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับต่อผ่านบลูทูธนะครับผม เพิ่งดังมัน delay ครับผม ถ้าเล่นก็จะมั่วประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะ delay เยอะนะครับใช้ไม่ได้ครับกรณีต่อบลูทูธนะครับผมไม่ผ่านนะครับเนาะ ก็จบไปนะครับสำหรับ ข้อสงสัยนะครับที่ก็มีผู้ติดตามท่านหนึ่งนะครับก็อยากให้ลองให้ดูนะครับว่ามันต่อแอมนอกได้ไหมสรุปได้นะครับได้เพิ่มลดเสียงได้แน่นอนครับใช้ได้แน่นอนนะครับผม ผ่านมือถือที่รองรับเท่านั้นนะครับถ้ามือถือรุ่นไหนที่ไม่รองรับก็คือ เวลาค้นใน Google Play มันจะไม่เจอแอปนี้ครับผม Tone Bit นะครับอ้าวต่อไปทีนี้ เราจะใช้อัดเสียงสามารถใช้เอฟเฟกต์ได้เลยครับเวลาอัดเสียงนะครับแอปอัดเสียงทั่วไปที่ให้มากับโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู แอปบันทึกเสียงทั่วไปในมือถือ พวกนี้นะครับผม เนี่ยครับแอปบันทึกเสียงแบบนี้ มันจะเร่ง volume ไม่ได้ครับเสียงพิณเสียงกีตาร์จะเบา คืออัดได้แต่ว่าไม่ผ่านครับไม่ผ่าน ต้องไปปรับอีกเยอะก็คือต้องไปใช้โปรแกรมปรับเสียงอะไรคือวุ่นวายนะครับคือไม่ผ่านทีเนี้ยผมก็ไปดูใน YouTube เนี่ยแหละครับก็มีอยู่แอปหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับเข้าไปใน Google Play นะครับผม Play Store นะครับ Play Store ตัวนี้นะครับผมนี่ครับเข้าไปแล้วพิมพ์คำว่า Motif นะครับ Motif ก็คือ MO ครับ MOTIV แค่นั้นนะครับผมมันจะขึ้นตัวล่างมาให้ครับเนี่ยชัว Motiv นะครับ ให้เราติดตั้งเลยนะครับ Shure Plus Motiv นะครับผม พิมพ์ว่า Motiv เฉยๆก็ได้ เนี่ยครับจะเป็นตัวนี้ครับมันจะขึ้น Shure Plus Motiv นะครับก็เลือกติดตั้งเลยนะครับผมติดตั้งเลยครับ คือแอปนี้มันจะดีอย่างคือเวลาเราอัดเสียงเนี่ย มันจะเร่ง volume ไมค์ได้แล้วก็มันจะขึ้นโชว์เลยนะครับว่าเสียงความดังกี่เดซิเบลประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวติดตั้งก่อนเดี๋ยวจะให้ดู ช่วงที่อัดถ้าเปิดเอฟเฟกต์ จะได้ยินนะครับโดยใช้หูฟังนี่ข้อดีนะครับเวลาอัดเสียงนะครับโดยใช้แอปนี้นะครับ ใช้แอปไหนก็ได้ยินถ้าเกิดเปิดเอฟเฟกต์นะครับเปิดเอฟเฟกต์จะได้ยินเวลาอัดเสียงนะครับผม เดี๋ยวจะลองติดตั้งก่อนนะครับผมกำลังติดตั้งอยู่นะครับ เรียบร้อยนะครับเปิดเข้าไปนะครับผม ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็อนุญาตนะครับให้ติดตั้งทุกอย่างอนุญาตให้หมดนะครับผม อนุญาตอนุญาต เนี่ยครับรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับผมตรงนี้ก็กดอัดนะครับเนาะ มีกดอัดแล้วก็มีตั้งค่าไมค์นะครับ ไมค์ setup ตั้งค่าไมค์เนี่ยครับคือตั้งค่าไมค์ มีกีตาร์มีทุกอย่างนะครับมีไมค์มีแอมประมาณนั้นนะครับผมอันนี้คือตั้งไว้33เดซิเบล แรงไปครับนี่ครับแรงไปขึ้นสีแดงนี่คือเสียงแตกเลยนะครับผมเอาไว้สัก18ไม่เกิน20นะครับ เนี่ยผมจะลดไว้ประมาณสัก20เนี่ยฮะลดได้นะครับผม เนี่ยลดตรงเนี้ยเสียงก็จะอย่าให้เกินสีแดงนะครับ คือประมาณเส้นเหลืองเส้นเหลืองนะประมาณนี้ เอาไว้สัก18โอเค เราก็เลือกไว้ตรงโหมดกีตาร์นะครับโหมดกีตาร์ตรงนี้นะครับเป็นรูปกีตาร์นะครับเนาะ ตั้งไว้สัก18เดซิเบล ประมาณ19 18นะครับ เวลาดีดเสียงจะไม่แตกนะครับผม เดี๋ยวลองเสียบดูเนาะ เนี่ยครับเสียบเข้าไปแล้วลองดีดดูเนี่ยฮะอย่าให้ถึงสีแดงนะครับผม อย่าให้ถึงสีแดงไม่งั้นเสียงแตกจะดังเกินไปสมมติว่าผมเร่งไว้เยอะๆเลย30เดซิเบลเนาะ เนี่ยฮะ แตกใช้ไม่ได้ครับผม ต้องลดนะครับลดเดซิเบลลงมา อยู่ประมาณแล้วแต่ชอบนะครับ ประมาณนี้ก็ดังไป ประมาณไม่เกิน20นะครับกำลังดีประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็สามารถอัดได้เลยนะครับผมเนี่ย กดอัดเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะอัดเลยนะ เนี่ยครับกดอัดปุ๊บ เริ่มอัดแล้วนะครับเวลาผมดีดมันจะขึ้นเป็นคลื่นเสียงอย่างนี้นะครับผม เห็นไหมฮะเนี่ยจะขึ้นเป็นคลื่นเสียงจากสีขาวนะครับ คือถ้า ตัวคลื่นเสียงตัวนี้มันชนบนกับล่างนะครับคือดังเกินนะครับผมคือให้มันอยู่กลางๆก็คือคลื่นไม่ไปชนนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ไฟล์ที่ออกมานะครับจะเป็นนามสกุล .wave นะครับ .wave สามารถเอาไปตัดต่อในโปรแกรม KineMaster พวกนี้ได้เลยนะครับผมเอาไปใช้ได้เลยนะครับไปตัดต่อได้เลยว่างั้นเถอะประกอบกับดนตรีสำเร็จอยู่แล้วก็คือเสียงจะออกมาดีอยู่แล้วแล้วก็เราเอาเสียงพิณเข้าไปตัดต่อก็คือจะออกมาเหมือนห้องอัดเป๊ะๆเลยว่างั้นนะครับนะเอาเดี๋ยวจะลองอัดให้ดูนะครับ ลองฟังดูทีนี้ แสดงว่าเสียงเอฟเฟกต์ยังอยู่นะครับผมไม่ได้ปิดเอฟเฟกต์ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราอัดนะครับเราเปิดเอฟเฟกต์ไว้ ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เราเปิดเอฟเฟกต์ไว้ก่อนนะครับเปิดเอฟเฟกต์ไว้เลือกไว้ก่อนตั้งเอฟเฟกต์ไว้นะครับตั้งค่าไว้ให้เรียบร้อย สมมติว่าเราเสียงนี้นะครับนะ preview ดู ทีเนี้ยเราก็อัดได้เลย เวลาเราจะอัดทำอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะฟังดิเวลาอัดมันจะได้ยินเสียงไหม คิดว่าได้ยินนะครับต้องได้ยินนะ ได้ยินคนเดียวแต่อย่าเปิดดังนะครับ แก้วหูแตกครับ แป๊บหนึ่ง คลิปนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับวุ่นวายมั่วๆนิดนึง ได้ยินครับ ได้ยิน ชัดเจนเลยครับแล้วก็เวลาเราจะออกไปอัดเสียงนะครับบันทึกเสียงให้เรากด Home ที่โทรศัพท์นะครับคือไม่ต้องปิดแอปนะครับกด Home ออกไปนะครับผม แล้วก็กลับไปอัด ไปแอปนี้นะครับที่จะอัดนะครับผมก็คือแอป Motif นะครับ Record เนี่ยนะครับ ทีนี้ก็จะอัดเลยนะครับ ลองดูก่อนเข้าไหมครับผมอัดเสร็จแล้วนะครับก็คือใส่หูฟังได้ยินเสียงแล้วก็สามารถอัดได้นะครับผมนี่อัดเมื่อกี้ดูที่ว่าเสียงเอฟเฟกต์จะมาไหม เนี่ยครับมีเอฟเฟกต์เข้ามาด้วยเลยนะครับผมคือเรายังไม่ได้ปิดเอฟเฟกต์ว่างั้นเถอะ อาจจะมีเสียงซ่าๆหน่อยเพราะเอฟเฟกต์นะครับเราจะตั้งไม่ถูกนะครับเนาะโอเคนะครับเนาะ อ่ะโอเคก็ถือว่าวันนี้ก็ทำสั้นๆนะครับคือไขข้อสงสัยนะครับเนาะสรุปแล้วสรุปเลยนะครับสรุป ตัว iRig 1 ซึ่งจริงๆไม่ได้ชื่อ iRig 1แล้วครับมันเป็น iRig เฉยๆแต่ว่ามันมาเป็นตัวแรกนะครับพอมันมีอัน2อันนี้ก็เลยกลายเป็น1นะครับเนาะใช้กับ Android ได้คือที่ผมได้ลองก็คือ Samsung Huawei Oppo ใช้ได้นะครับผม อัดเสียงได้แอปที่ให้มากับมือถือจะเร่งเสียงไมค์ไม่ได้อาจจะเบานิดนึงต้องมาโหลดแอปอีกก็คือ แอป Motive Audio หรือ Shure Motive นะครับผมเนาะ ก็มาโหลดแอปแล้วก็ถ้าต้องการเอฟเฟกต์เพิ่มก็คือให้ไปโหลดแอป Tone Bit นะครับอีกทีนะครับสำหรับระบบ Android นะครับแล้วก็สามารถ ต่อเข้าแอมนอกได้หรือว่า ใช้กับหูฟังอย่างนี้ได้ฟังคนเดียวหรือว่าจะ แจกจ่ายให้คนอื่นฟังด้วยนะครับหรือว่าจะแบ่งปันให้เขาอยากไล่น้ำนะครับเนาะก็คือต่อเข้าแอมนะครับเนาะ ต่อเข้าแอม ถ้าใช้ไลน์จะไม่ delay นะครับเสียงก็จะตรงกับที่เราเล่นแต่ถ้าต่อบลูทูธก็จะ delay นะครับก็คือแบบไม่รู้เรื่องว่าก็โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำอีกนะครับคลิปนี้ก็ไขข้อสงสัยเพราะว่าตัวเองตอนแรกกะจะไม่ทำคลิปนี้หรอกแต่ว่ามันคาใจนะครับคาใจนะครับเนาะอ่ะก็ให้ดูกันคร่าวๆสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสั้นๆนะครับเนาะแบบมั่วๆนิดนึงนะครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ